อะไรนะไม่
พี่น้อง พี่น้องคะ เห็ดอีหยังคะ โอ้ย มันเฒ่าแล้วค่ะ โอ้ มันบ่เฒ่าดิเธอ มันบ่เฒ่า
เฒ่าแล้ว
บ่ บ่ บ่
บ่ได้
กินได้อยู่นี่ มันหักอยู่
หัก แม่นไหม ก็กินบ่ได้เนี่ย เห็น
ฮะ เหนียว แม่นบ่
มันจะออกดำ เดี๋ยวมันก็ออกดำ
เตี้ย
นึ่ง เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันเป็นหนังไก่อย่างเงี้ย
เออ เห็ดหนังไก่ เออ แม่น เห็ดหนังไก่อีหลี พี่น้องคะ มึงเนี่ยเห็ดหนังไก่ สาวพิมพ์เอิ้นแล้วเด้อ
แต่อันนี้เขาเรียกอะไร ขอนที่มันเป็นดำๆ
มึงเนี่ย เห็ดหนังไก่พี่น้อง มันเฒ่าแล้วค่ะ มันกินบ่ได้แล้วนี่ แต่ว่ามันอันหัก อันนี้มันอ่อนอยู่เด้เธอ
เหนียว เป็นอย่างเงี้ย
เออ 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 อ่อนซ้อน สันอ่อนซ้อนแฮง
เนี่ยอย่างนี้แหละที่มันกิน
อันนี้มันยัง อันนั้น
มันเฒ่า
เนี่ยมันพุ่นน่ะ
เออ มันเฒ่า
มึงแน่พี่น้อง
เนี่ย รอตัวเนี้ย เนี่ย รอตัวเนี้ยมันขึ้นมา เนี่ย
มึงแน่ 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 มึงแน่
อันนี้ค่อย
แม่นเบิด
มาตัดไปกินนะเนี่ย
ห้อยหมู่ตัดไปแล้วนะ
แต่อร่อย
โอ้ย ข่อยอ่อนซ้อนเงานั่น พี่น้องอ่อนซ้อนข่อยบ่ แต่ว่ากินบ่ได้ดอก มันเฒ่าแล้วค่ะ มันเฒ่าแล้วค่ะ
ป้ากลับไปที่เดิม
เอาไปกลับแต่ที่เดิมมาสั่น เธอสิไปไสนั่น
แต่มันมีแต่เห็ดอย่างนี้แหละ มันเฒ่าเบิดแล้ว
พี่น้องมึงต้นไม้เขาเจ้าดู อันนี้ไม้แคนนี่พี่น้อง ต้นไม้แคน คันบ้านเฮาเอิ้นไม้แคน ปั๊มลงไปเฮ็ดเฮือนได้ 10 หลังค่ะ โอ้ โอ้ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ อีแม่ ข่อยอ่อนซ้อนเห็ดเงานี่
แล้วต้นที่เคยถ่ายรูปน่ะเนี่ยน่ะ เห็ดนางฟ้าน่ะขึ้นเต็มเลยนะ เพิ่งเก็บไป
เอาเตะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
นั่น เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
จริงๆ ป่าเขาร่มเย็นดีเด้
เออ อีหลี
เพราะมันย่างอยู่ดอก คนมันย่างหลายเป็นตาย้าน
เนาะ
เฮาย้านเองในหัวเฮานั่นล่ะ
แต่
แม่นอยู่
อันเนี้ยอร่อย ที่มันเป็นอะไร มันเหมือนเห็ดหนังไก่ที่มันออกไอ้
เออ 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 Hedgehog mushroom เขาเอิ้น hedgehog ข้างล่างมันสิเป็นหนามแม่นบ่
มันไม่ใช่ มัน แล้วมันอร่อยมากเลย แล้วก็
อุ้ยตาย ยุงกัด
เห็ด เห็ดสงวนน่ะ
มันบ่มียุงดอกเว้ย
จักอิหยังกัดเลย
มันเหมือนเห็ดสงวน ตรงนี้น่ะ แล้วไม่ได้เก็บอีก มันเห็น มันออกเป็นภูอุ้มอย่างนี้ อุ้ย
อีหยังล่ะภูอุ้มบัดนี้
กินน่ะ แล้วมาไอ้เนี่ย
ป้า
มาบ่นให้ทากนะ ดูดิ
อีหยัง
แล้วมันยังมีโคนมันยังอยู่นะ นี่เห็นไหม
อ๋อ
พุ่มอย่างนี้ขาวๆ แล้วมันบินดอก หยัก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  แล้วมันสวยนะ เหมือนปะการังอะ อร่อย
เออ ฉันเห็นในยูทูบ
เออ เออ ฉันก็เห็นอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อ
เห็ดสงวนมาทางนี้
ทางไหนน่ะ มาทางนี้ว่าซั่น
เอากลับที่เดิม
ไป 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 ไป
ให้มันนั่นก่อน ถึงเวลา
แน่พี่น้อง ร่มเย็น ร่มเย็น โอ้ย หมาเห่า หมาเห่าค่ะ หมา